19 19 19
00 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 500 ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 หลักที่ 4 และหลักที่ 5 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2
มึงรู้
รางวัลเลขหน้า
ไปเลย
3 ตัวครั้งที่ 2
อยู่ข้างหลัง <laughs> บ่อยู่ข้างหน้า บ้าน
7 8 0 7 8 0 ฟังอีกครั้งนะคะ
หนู
ครับรางวัลเลขหน้าครั้งที่สองนะครับออกมา 780ครับออกมาโชคดีกันบ่ครับ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 780
ไปอยู่หลัง
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้ว 2ครั้งนะคะ
แล้วพอ ซื้อหน้าไปอยู่หลัง
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง มีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ครับลุ้นกันนะครับเด้อรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ ครั้งที่หนึ่ง ครับรางวัลเลขหน้าสามตัว ครับ ทั้งสองครั้งได้ออกเรียบร้อยแล้วครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
500ครับครั้งที่หนึ่ง ครับครั้งที่สองก็ได้ออก780ครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 5 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1
ห้องของแล้ว
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 269 269 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก 269
ครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่ 1 ครับ 269 นะครับ 269
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1
อ้วนอยู่เด้อ 69
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1 หลักที่ 2 และหลักที่ 6 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2
หันใจบ่ยิ้ม
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 187
ครับ
187 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก 187 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกไปครบแล้วสองครั้งนะคะ
นะครับ หน้าที่ระทึกใจเข้ามานะครับ ครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวหนึ่งครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
ร่วมร่วมสร้างกันมา ปูชีปะขาวปูสร้างครับสาธุตัวเลขของปูนะครับเนาะ เข้าบนเข้าล่างพี่น้องมาดูน้ำกันครับรางวัลเลขท้ายสองตัว
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เอาเนี่ยเต็มนะปูเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้อำนวยการส่วนการรักษาความสงบเรียบร้อย3สำนักการสอบสวนและนิติการนายแผนสุขแสวงและหลักสิบคือ นายแพทย์วุฒิชัยจิระโชติกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์บริการการแพทย์นนทบุรีค่ะ
คนดูเมื่อเช้า 30,000 เตรียมไว้เกินเกินเนาะไป
เนี่ย
พร้อมแล้ว
ส่วน
เนี่ยละ
จะออกรางวัล
เงินไป
ว่า
เลขท้ายสองตัว
ก่อน
นะกลับมาดูพร้อมกัน เตรียมตัวครับพี่น้อง มือขึ้นนะครับเด้อขอให้ตัวเลขของปูห้องเขา ครับว่า97กับ90 70นะพี่น้องเด้อตั้งจิตภาวนาช่วยกันครับ เพราะว่า19ปูชีพขาวแตกเลยนะครับเด้อ
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่2พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 เลขที่ออก6
มาเด้อปูเด้ อ
5
หกห้า
6 5
ก็ได้เหตุผู้ ก็ได้
สองตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไป
6 5 นะครับเนาะครับ
เลขถูก
ครบแล้วนะคะ
765 675 567
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมี2รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ100,000 บาทค่ะ
กลับหัว
โอ้ยเก่าหาเลย
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เอาเด้อปูเด้อ
อืม หกห้า เงิน
ครับ
65
เออเห็นแล้ว
เอาบิ๊กไบค์ไปไอ้นั่น ออกกี่ดี เอาไป
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้ง6 หลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาคนละพอ
อันบอก FC อยู่ปูยกเมื่อ165กับ195หนูบอกพี่กลุ่มน่ะปูยกมือปูตายกมือน่ะ
หนึ่งหกห้า
มากเก่า เก้าหา
65
โอ้ย 95ได้แล้ว
95 ได้เนาะ
ใช้ ลูกที่ตกลงมาเป็นผลเนื่องจากอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่หนึ่งนะคะฝาของลูกบอลหมายเลขได้เปิดออกแต่ท่านประธาน
65 พี่น้อง FC ครับผม
มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมๆกันนะครับ
กรรมการให้ใช้ลูกที่ตกลงมานะคะเป็นผลของรางวัลค่ะด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลนะคะ
65 พี่น้อง FC ครับผม
ในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏเหตุขัดข้อง
สาธุสาธุครับ
ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ 7:30 น.
165 นะครับ
ถึง 12 นาฬิกา
ครับกลับมาลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
จุดธูปอยู่
หากจำหน่าย
ไป
บ้านใด
ไม่หมด
พร้อมๆ
165 บ่
จะเปิดให้ทำรายการ
กันนะครับรางวัล
ได้ลงพี่น้อง FC ผม
จองรอบที่ 2 ในเวลา
เลขท้าย 2ตัว ครับ
15 นาฬิกาถึง
65 ครับ
16 นาฬิกาผ่านแอปพลิเคชันต่อ
65
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 2 พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 เลขที่ออก
มาแล้วพี่น้องหาลุ้นไปช่วยกันนะครับ 970
843019
19 19 เต็ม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 พี่น้องเอ๊ะแต่ได้19
บอกเป็นพอ
สุดยอดครับ
เต็มเต็มเพื่อน
ครับผม19พี่น้อง FC ครับ19
แตกสาม
สาธุสาธุพี่น้อง FC เป็นจังไดครับผม เต็มเต็มพี่น้อง19 19พี่น้อง เอ้ยลูกบอกเบี้ยนเป็นจังไดครับพี่น้อง FC ครับผม สาธุสาธุครับผมวันนี้แตกเต็มเต็มพี่น้อง เป็นจังไดพี่น้อง19 19สาธุสาธุครับผมดีใจนำกันครับผมพี่น้อง FC ครับผม สุดยอดเลยครับ19อีหลีพี่น้อง
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเป็นไงโชคหมานกันบ่
ครับสาธุสาธุครับผม สำหรับคลิปนี้เสกขอลาไปก่อนพี่น้อง FC โอ้ดีใจหลายครับผม
เอา